สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนบ่ายๆครับพี่น้องบ่าย3 โมงนะครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิงงัวงามครับพี่น้องนะครับเป็นสาวทองแรกครับมื้อนี้มีมาแบ่งปันนะครับทั้งหมด4ชุดครับสาวทองแรก1โตนะครับแม่ลูกลูกตัวแม่3โคมนะครับแม่กะทองแล้วอีก2โคมนะครับเป็นราคาซื้อ2ใน3นะครับเป็นงัวของ บ่าวนัทครับสวัสดีครับบ่าวนัทครับ
สวัสดีครับ
มาจากบ้านหน้าแต่นะครับบ่าวนัทเนาะ บ้านหน้าแต่นะครับตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับมีแม่สาวทองแรกใหญ่ๆนะครับรักสามมันบ่
ครับ
รักสามด้วยพี่น้องทอง6 เดือนเขาเจ้าอเมริกานะครับตอนนั้นพี่น้องกับแม่ลูกอีก3โคมนะครับ แม่ลูกก็ซื้อ2ใน3อีก2โคมรัก2นะครับเอา4ชุดครับพี่น้องเบิ้งน้ำกันยาวๆนะครับตอนบ่าย3 โมงเบิ้งแม่นี่ก่อนสมัยก่อนนี่แม่นี่ดุดแสนบ่หลายนะบ่าวน็อตเนาะ
ครับ
แต่มื้อนี้เปิดให้รัก3ครับพี่น้องเอานะครับเบิ้งตัวนี้ก่อนตัวแรกเลยครับตัวแรกครับเป็นสาวท้องแรกครับพี่น้องท้องกับเจ้าอเมริกานะครับเป็น6 เดือนกว่านะครับสูงอะไรครับตัวนี้
150ครับ
150สาวท้องแรกอ้วนๆหนาๆนะครับดำแดงเปิดจักบาทวานัด
39,500ครับ
39,500ครับพี่น้อง สมัยก่อนรุดแสนบ่หลายนะครับ ช่วงงัวแพงๆเมื่อ3 ปีที่แล้ว น้องแมนวานัด
ครับ
เฮ้ยเนื้อหนัง แข้งขาแบบใหญ่นะครับ สาวท้องแรกนะครับท้องกับเจ้าอเมริกานะครับเพราะวันนี้ วันที่ผสมครับ16 มีนา67ครับ กำหนดคลอด26 ธันวาคม67ครับไปหลอดครบนะครับตัวท้องนั้นบ่
ครับ
ประกันท้องเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้อง เอา 39,500 สาวท้องแรก จมูกว่าฉีกว่าแหวงครับขอบหูดำนะครับมาอ้วนครับแท้ เนื้อหนังก็โผล่แท้ ว่าทัด <laughs> ขวัญจับอยู่มองนะครับนอกตั้งหลังตรง นะครับสีออกดำแดงครับโบสนะครับเล็บดีก็เท่าดีนะครับ ตกถอนประกันให้15 หมื่นบาทเนาะ
ครับ
ปื้อโถผู้ใดหาง่วงงามพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วมานัดจัดมาให้แล้ว นี่ครับ สูง150บวกลบครับเครื่องดำครับ โคนหางใหญ่นะครับนุ่มสีเต่าว่ามีติงครับสาวทองแหลกอีนี้ พ่วงหางดำ ชุดแรกนะครับโอ้ล่มก็แห้งพวกเรา ฟังนี่ว่ามีแต้มเลย
ครับ
ปอดปอด ตันตัน นะครับผมมีแต้มมียังครับพี่น้องเล็บจักงามดีตรงดี น้ำลางครับเอาทองกับเจ้าพ่อพันธุ์ดีพร้อมเจ้าอเมริกา มึงเนื้อหลังมึงหลังเพิ่น ครับเนื้อหนังโพดบ่ อ้วนบ่ สุดแสนบ่หลายค่ะส่วงมาแพง เอารัก3 มื้อนี่39,500ส่งฟรีจักกิโลครับบ่าวนัท
200ครับ
200 โลประกันทองเนาะ
ครับ
ราคาประกันทองแล้วพี่น้องชุดแรกเด้อสาวท้องแรกครับเป็นบามันลูกผสมนะครับขวัญจับชั่วโมงนั้นครับพอดีนะครับแข้งขาใหญ่หนังนะ นะครับเป็นสีออกดำแดงพร้อมนิสัยเชื่องพร้อมนะครับสูง150บวกลบ โอ้โถ เพราะว่าเนี่ยเขาจะมาหางัวงามเด้อมาหา ทางขอพี่จ้านี่เด้อเห็นหรือมาเพิ่นมาจากเกาหลีนะว่านั่น
ครับ
เอาเบิ่งไกลๆเบิ่งหนังเพิ่น ปื๊ดโถ นี่ครับ สาวท้องแรกครับ 39,500เด้อพี่น้อง เร็วใดเด้อแม่นี่นะครับสูง150บวกลบปะจุงยางจังหน่อยมานัด ต่อไปเป็นราคาสื่อ2ใน3ไป ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับไปเบิง แม่ลูกครับ โคมที่2ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่ครับแม่ท้องกับเจ้าแดงใบเล่ครับ4 เดือนเป็นราคาซื้อ2ใน3นะครับแม่ประกันท้องนะครับเปิดจากบาทวานัด
29,500ครับ
29,500ต่อรองไหนเว้ยราคานี่
ครับ
งัว2โตกับพี่ทองอีกพี่น้องเลยนะครับแม่สูงอะไรครับ
142ครับ
142นะครับลูกกับ10 วัน 8-9 เดือนเนาะ
ครับ
เพราะว่าแม่มันท้องเนี่ยครับท้องกับเจ้าแดงใบเล่ วันที่ผสมครับ1 มิถุนายน67กับน้องขอด20 มีนา68ครับใบหลอดครบตัวทองเนาะแม่เพิ่นเนาะ
ครับ
นี่ครับ 29,500ส่งฟรี200 โลเนาะ
ครับ
น่าซื้อเพราะว่าหยัง1ลูกเพิ่นเป็นตัวแม่แล้วนะครับ2แม่ท้องแล้ว นะครับจังน้อยก็ว่าออกมาอีกตัวหนึ่ง บ่ต้องไปเสียเวลาสมบ่ต้องนั่นท้องให้แล้วนะครับประกันท้องเนาะ
แม่นครับ
ลูกเพิ่นกับเพิ่นอาจจะเพิ่งสวนเข้า นี่ครับแม่เอาลูกเพิ่นคือเขาบ่มีเนาะ แม่เพิ่นจมูกดำมาครับบ่ฉีกบ่แหว่งครับ คลิปหูดำ นี่คู่นี้โอ้เขาทาตะละพอดีเลี้ยงเลย ซื้อเป็นหมู่กันพอดี นะครับใครก็ซื้องัวตัวเดียวตัวนี้ <laughs> ได้ลูกไปนำแม่ท้องอีก โอ้ลำยาวดิแม่สูงอะไรครับบ่าวนัท
142ครับ
22ลูกงัวลูกได้ยืนอยู่
งัวลูกสองครับ
ลูก2ยืนลูก3ในท้องเนาะ
ครับ
29,500ครับพี่น้อง นี่ครับลูกเครื่องอมนะครับแม่เครื่องดำ ครับพ่วงหางดำแม่เพิ่น ตาดหลังกว้างดีนะครับแม่เพิ่นครับนมสีเต่าครับลูกออกนมแล้ว ตอนนี้แม่ท้องใน4 เดือน4 เดือนกว่าๆแล้วนะครับ เอามักถึกใจก็โทรมา ตกถอนบ่าวนัทประกันให้ทุกโตละ ครับฟังเนี่ย เอาเล็บดีก็เท่าดี ลูก สามในท้องนะครับลำตัวยาวๆแม่ครับ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ เขาท่าเขาท่า เอา นี่ครับ สื่อ2ใน3ถือมันเฉลี่ยเป็นโตเลยตัวนี้ แม่กับบ่ถึง2พี่น้องเอ้ย
ครับ
จะเลียได้ลูกก็สิประมาณ10,000เนาะเนาะ
ครับ
จะเรียกยังไงคือแม่20,000ลูก10,000พี่น้องเอ้ยแต่ก็ซื้อเขาเจ้าบ่ได้ราคานี้ <laughs> เพราะแม่มันท้องกันเด้อ่ะนะครับ29,500ครับสนใจโทรมาเด้อพี่น้องยาวดีนะครับ นี่ ได้ลูกตัวแม่ไปครับลูกเพิ่นกับเขาเพิ่นได้ขึ้นอยู่นะครับน่าสิไว้มัน9 เดือน8-9 เดือนนี่แหละออกนมแล้วนะครับ สีแดงงามดีเล็บดีก็เท่าดีประกันทองแม่เพิ่นตรวจทองเรียบร้อยนะครับเนาะ นี่ครับเอา คู่นี่ครับฟังนี่ก็ลูกเพิ่นก็มีแต้มมีด่างนะครับ อ่ะไปยางโซ่จังหน่อยบ่าวนัท นะครับนี่โอ้หูตัวโคมเนี่ย ต่อไปครับไปเบิ้งโคมที่3ครับ โคมที่3ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่ครับแม่ท้อง4 เดือนกว่าครับกับเจ้าซูเปอร์แมนนะครับลูกสาวนี่ครับไปกับประมาณ7 เดือน6-7 เดือนนะครับซื้อ2ใน3ครับโคมนี่เปิดได้บาทบ่าวนัท
29,000ครับ
29,000นะครับต่อรองได้บ่
ครับ
นะครับเพราะว่าแม่เพิ่นท้องนะครับพี่น้องลูกเพิ่นนี่บ่เคยถือผูกเชือก เพิ่นก็เลยก้มตามภาพเลย อ่ะแม่อ่างลึกๆนะครับท้ายสูงอะไรครับ
สูง135ครับ
135พี่ง้อลูกได้ยืนครับ
ง้อลูกสองยืนครับ
ลูกสองยืนลูกสามแม่ท้องเนาะ
ครับ
แม่ท้องแล้วพี่น้องท้องแล้ว ท้องกับเจ้าซุปเปอร์แมนนะครับ วันที่ผสมครับวันที่5 มิถุนายน67กำหนดคลอด15 มีนา68ครับใบหลอดครบเด้อพี่น้องแม่สีบักตาลแก่นะครับ อ่างลึกดีหนังหนาดีนะครับนี่ลูกสาวมันก็อ้วนด้วยกัน ครับลูกวัยประมาณ7 เดือนประมาณนี้6-7 เดือน แม่สูง135ครับ29,000เนาะบาทนัดเนาะ
ครับ
ประกันทองแม่เพิ่นครับพี่น้อง ราคาประกันทองแม่ โอ้ลมแรง เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับพ่วงหางดำทั้งแม่ทั้งลูก นี่ครับอ่างลึกดึกดอกแม่เพิ่น งัวลูกสองยืนนะครับลูกสามไม่สองเป็นโคมที่สามนะครับเด้อ ห้องเศร้าเก่า ครับลูกเพิ่นก็อ้วนดี เปี้ยแม่ซะเด้อนี่ นะครับผูกเชือกไว้ครับบ่ผูกว่าหน่อยไร เจ้าเรียนหากันต้องสิทายบ่แล้วเทื่อไป อ่ะนี่ครับจีบหูดำครับจมูกดำนะครับแม่เพิ่น นี่ลูกสาวเพิ่น นะครับลูกเพิ่นก็อ้วนดี29ประกันทองแม่เพิ่นครับ สนใจก็โทรมาหาเบิ่งลูกสาวเพิ่น นี่ตันดีอยู่เด้อ บ่เคยถือผูกเชือกจังซี่ละของนัดมานั้น <laughs> จังหน่อยก็สนเข้าได้เนาะวันนั้นเนาะ
ครับ
จังหน่อยเกี่ยวเข้าก็สนเข้าได้ครับหัว ประมาณปีนึงยังสนก็ได้ นะครับบางหลายๆท่านก็ออกมุมก็สนเลยแล้วแต่นะครับแม่เพิ่นก็นมสีเต้านะครับเล็บดีก็เท่าดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับโคมนี่29นะครับน่าซื้อเพราะว่าแม่ท้องแล้ว กับเจ้าซูเปอร์แมน4 เดือนกว่าๆนะครับประกันท้องแม่เพิ่นลูกสาวได้ลูกสาวไปนํนะครับคู่นี่โคมนี่ เอาทกซ้อนประกันให้นะบ่าวนัดเนาะ
ครับ
มันคือคึมแล้วบัดเนี่ย ก้อนนี้หน่อยก็คึมต้นนี้เอาบังๆนี่นะครับ สีออก บักตาลแก่มันปะ
ครับ
ครับนมสีเต่าครับนมงามนะครับเล็บดีก็เท่าดีเป็นคือเฟียแม่คักแท้ละ <laughs> ฟังนี่อาจจะย้อนแสงแน่นะครับประกันทองแม่เพิ่นเด้อ แม่ค่อนข้างอ้างลึกดีนะครับสูง135ลูกสาวเพิ่น เป็นนี่ล่ะ ย่านปะจูงยางเลยครับเรียบร้อยต่อไปก็ไปเบิ่งโคมที่4นะครับใส่ไง นี่ครับแม่ทองกับนี่เด้อ ปล่อยเลยปล่อยลูกไปเลยก็ได้ ยางแม่เพิ่นไปเลย เบิ่งทางยางเพิ่นจังหน่อยนะครับ ไปลูกไปยางไป เร็วเร็ว นะครับต่อไปนะครับเบิ่ง โคมที่4ครับมาเบิ่งใส่ใหญ่ครับพี่น้องเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับแม่สูงอะไรบ่าวนัท
150ครับ
150ครับพี่น้องลูกสาวนะครับโคมนี่เปิดจักบาท
39,000ครับ
39,000พี่น้องเอาหลัก3ครับงัวใหญ่ นะครับแม่สูง150บวกลบเป็นงัวลูกใดครับลูกแรกลูกสอง
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเลย
ครับ
ลูกไว้กันสิ3-4 เดือนเนาะประมาณนี้เนาะ
ครับ
นี่ครับ3 เดือนกว่าไป5-4 เดือน39พี่น้องส่งฟรี200 โล นี่ครับลูกสาวเพิ่นโอ้พี่น้องเมืองขาเหยียดตรงตึกเลย นะครับนี่แม่เพิ่นสูง150บวกลบงัวลูกแรกเลย นะครับ นี่แม่เพิ่นก็เป็นบามันลูกผสม ผู้ได้เล่นใส่ไง เอา นี่ครับลูกเพิ่น ส่งฟรี200 โลนะครับเนาะเป็นโคมที่4นะครับของบายนี่ เบิ่งละเอียดงัวนะครับในลูกสาวเพิ่น นะครับเขาบ่ได้ขึ้นอยู่ครับพี่น้องนะครับหอมหลังมาแล้วครับฟันจับจมูกครับคลิปหูดำลูกสาวเพิ่น นี่ครับแม่เพิ่น คลิปหูดำจมูกดำบ่สิบ่แหวงครับงัวลูกแหลก ห้อง39ผู้ใดเล่นร้อยใหญ่ นะครับแม่สูง150บวกลบ ด้านหลังเพิ่นครับเครื่องดำครับแม่เพิ่นพ่วงหางดำนุ่มสีตับครับ บรรยากาศบ่าย3ตกถอนประกันให้นะครับเนาะ
ครับ
2 ตัว สูง150พี่น้อง แม่ลูกลูกตัวแม่ครับแม่กะนายังไม่ทันผสมมันปะ
ยังครับ
ลูกยังหน่อยลูก3 เดือนกว่า4 เดือน ว่าลูกแหละ นี่ครับนมเพิ่น เล็บดีก็เท่าดีครับส่งฟรี200 โลเด้อพี่น้องเด้อ หัว2 โตนะครับลูกสาวเพิ่น บ่ผูกเชือกก็บ่ได้ครับพี่น้องว่าหน่อยไรมีอยู่3โคมมือนี่ นะครับนี่ลูกสาวเพิ่น โอ้เขาบ่ได้ขึ้นอยู่ท่าน ซื้อไปก็สามารถที่จะเฮ็ดเขาได้เลยครับพี่น้องข้าวผู้ใดอยากได้หัวหลุนเด้อพุดเขาได้เลยท่าน นี่ครับผู้นี้เฮ็ดเลย2 ถึง 4 เดือน สนใจครับโทรมาเลยนะครับพี่น้อง39ส่งฟรี200 โลนะครับ ใจเพิ่นอยากย่างไปหาหมู่เพิ่นว่า <laughs> เบิ่งดู ต้องไปเบิ่งอีกฝั่งหนึงของลูกเพิ่น มองนั้นเอาฝั่งนี้ครับบ่มีแต้มมีหยังนะครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ อ่ะครบแล้วนะครับทั้งหมด4ชุดมือนี้ครับ ห้องหนึ่ง กับอีก3แม่ลูกนะครับสนใจโคมใด นะครับโทรหาบ่าวนัทได้ครับพิกัดบ้าน หน้าแต่ครับตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับส่งฟรี200กิโลทุกชุดเลยบ่าวนัท
ครับ
เจาะบาดาลนะเจาะคือเก่ามาเนี่ย
ครับ
เจาะบาดาลอยากเจาะบาดาลก็โทรมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ช่วงเช้าเพิ่นมาเจาะบาดาลให้พี่น้องแถวบ้านนะครับ บ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเบอร์ได้เบอร์โทรเลยครับต่างประเทศก็บันทึกเบอร์ขึ้นได้ครับที่เด็กเองนะครับไป ย่างบัดนี้4ชุด เต็มอิ่มเลยมีขุดงามพี่น้องผุนยางย่างเร็วขนาด <laughs> ไปแล้ว นะครับ